สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch เมื่อสักครู่นี้นุชผ่านมาเห็นดอกไม้สวยๆ แต่ไม่แน่ใจว่าคือดอกไม้อะไร เดี๋ยว นุชจะพาไปดูด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มสิบนาที แล้วก็ที่สวีเดนอุณหภูมิอยู่ที่ สิบสี่ องศานะคะ ถึงแม้ว่าจะทุ่มกว่าแล้วแต่ว่าก็ยังมีแสงแดดสาดส่องสวยงามสว่างไสวนะคะ สังเกตดูได้จากด้านขวามือนี่ แดดยังส่องสว่างอยู่เลย ดอกไม้ที่นุชว่านี่นุชก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ แต่คิดว่าคงจะสวย นู่นพระอาทิตย์ ก็เริ่มเริ่มจะลับขอบฟ้าไปแล้ว แต่ยังเห็นอยู่ ดอกไม้ที่นุชว่านี่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะคะตอนผ่านมานุชนั่งในรถก็เลยเห็นแวบๆ แต่คิดว่าคงจะสวย โอ้ยนี่ไง สวยจริงๆด้วย โอ้ยน่ารักเชียว โอ้โห สีส้ม เดี๋ยวนุชจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ ว่าเป็นดอกอะไร ตอนนี้เรามาชื่นชมความสวยงามกันก่อน เออ แปลกจริงๆ ปีที่แล้วนุชไม่เห็นนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ เพราะตอนที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นั่งอยู่ในรถนะคะ คือสายตาของนุชตอนนี้ก็สแกนไปทั่วนะคะว่า ตรงไหนมีดอกไม้สวยๆตอนนี้ที่บ้านซัมเมอร์ของนุชก็มีดอกไม้สวยๆ ออกมาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวนุชจะไปถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ พอดีเมื่อสักครู่นี้นุชเอ่อแวะเอา คือทุกวันพฤหัสจะซื้อกับข้าวนะคะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่บ้านซัมเมอร์ แล้วพอวันศุกร์ตอนเย็นถึงจะเข้าไปอยู่ ทีนี้จังหวะที่เอากับข้าวไปเก็บที่บ้านนะคะ ก็ เห็นว่ามีดอกไม้สวยๆเยอะเลย แต่ว่าถ่ายคลิปไม่ทันนะคะ เนื่องจากว่าจะต้องรีบกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ แล้วเดี๋ยววัน วันหยุดนุชจะไปถ่ายมาให้ดูนะคะ โอ้โห ตอนนี้มาชื่นชมดอกสีส้มกันก่อนดีกว่า มีเยอะด้วยนะคะเนี่ย สวยมากๆเลย อุ้ยดูอันนี้ มีหอยอะไรมาเกาะอยู่ตรงนี้ด้วย โหยดอกเขาเป็นช่อหนาแน่นมากเลย นี่ดูเหมือนว่าเขาจะออกดอกหลายวันแล้วด้วยนะคะเนี่ย เอ๊ะ ทำไมนุชไม่เห็นเนี่ย ดูสิ จะให้ดูว่าทำไมถึงคิดว่าออกดอกหลายวันแล้ว เนื่องจากว่าช่อนี้ เริ่มจะโรยๆไปแล้วค่ะเนี่ย นุชว่าเรามาดูช่อข้างล่างนี้มั่งดีกว่า เห็นไหมตรงนี้สวยๆ โอ้โห สีส้มสดมากๆเลย เดี๋ยวนุชจะถ่ายย้อนขึ้นไปข้างบนให้ดูนะคะ อืม วันนี้มีเสียงนกมา ร้องกันจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ ระงมไปหมด ด้านล่างนี้ก็มี เดี๋ยวนุชให้ดูทุกอนูเลย เวลาสีส้มกับสีเขียวตัดกันแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีหนาแน่นเชียว ไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบ ว่าคล้ายๆกับดอกอะไรที่เมืองไทยดีนะคะเนี่ย จะดอกเฟื่องฟ้าก็ไม่ใช่ ดอกอะไรดี เพื่อนๆช่วยนึกหน่อยนะคะ โหยสี สีแบบว่า ส้มส้ม สวยจริงๆ สวยจนแบบว่าอยากจะถ่ายไปนานๆ ดูด้านล่างมั่งเนาะ โห ด้านล่างนี้ก็ยังมีนะคะเนี่ย นุชอยากให้ดู วนอีกรอบได้ไหม ถ้าสมมุติว่ามีแต่ดอกสีส้มนี้อย่างเดียว แล้วก็ไม่มีใบเลยนี่ก็จะเหมือนคล้ายๆกับต้นของดอกซากุระเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ว่าเผอิญดอกไม้ชนิดนี้มีใบค่อนข้างหนาแน่น ก็เลยจะไม่เหมือนกับต้นของดอกซากุระถ้าเป็นสีส้มล้วนๆเลยคงจะสวยกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะ สวยไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าสีเขียวกับสีส้มตัดกันก็สวยอยู่แล้ว แต่ก็อยากจะให้สวยกว่านี้อีกมีต้นเดียวนะคะ ตรงนี้ก็เลยไปถ่ายที่ไหนไกลไม่ได้โอ้ยข้างในนู้นก็มีค่ะ เห็นไหม นู่นข้างในนู้น อ่ะ ค่อยๆสอดใส่ไป กิ่งเกิ่งก็มาบังอีก เห็นไหมคะโอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับดอกไม้สีส้มสวยๆชนิดนี้ก็คงจะประมาณนี้ เอาไว้เดี๋ยว Nuch จะพาไปดูดอกไม้สวยๆที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เจอกับ Nuch คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด